ถ้าคุณต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับ คุณจะเป็นใครและทำไม
ผมจะเป็น The Flash
เอ้ยทำไมอ่ะ
ผมอยากวิ่งเร็ว แล้วก็เห็นภาพ slow motion ผมสามารถหลบซ้ายหลบหน้าหลังได้
เอ้ยแต่ถ้าเป็น The Flash ก็ดีนะ สมมุติว่าผมต้องไปแบบไปรับของอะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบส่งของส่งยาอย่างเงี้ย
ส่งยายาครับอ๋อ
ยาพาราพาราเป็นไข้
ผมก็ส่งยาเหมือนกันนะ
เฮ้ยยาอะไร
ยาคู
ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในรายการ Talk to You นะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว ก็วันนี้นะครับผมจะมาพาไปพบกับดาว TikTok เรียกว่าดาว TikTok ได้ไหม
ก็ก็ได้
ก็ได้เนาะ อ่าแต่ว่าเขามาวันนี้ครับเขามาเป็นแก๊งนะครับ ชื่อแก๊งเนี่ยชื่อว่าอะไรเอ่ย
แก๊ง
แก๊งหมาหอน
หมาหอน
ดังมากหอนดังมากโอเคโอเคนี้ผมอ่ะรู้สึกว่าเอออยากจะเปิดรายการโดยการที่ให้พวกคุณเนี่ยร้องเพลงได้ปะ
อ่าได้เลยครับผม
อ่าได้ครับ
ได้ใช่ไหมได้เอาเอาลองดูได้ไหมขอผมขอสักซิงเกิลหนึ่งครับ
ได้เลย อ่าได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามเอาครับ
แนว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 
เดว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 หนึ่งต้นหนึ่งบาลำบนลำไฟและฟ้า
แนวคนลำบากลำบนลำไฟลำฟัน
การเดินเดินทางคน
จะเจ็บที่ นั้นใจ
อันนี้คือสิ่งที่พวกคุณทำกันลง TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
อ๋อคุณต้องทำแบบนี้
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
ก็อันนี้เพลงชื่อว่าอะไรครับ
เพลงนิทานครับผม
เพลงนิทานครับจุดกำหนดของเพลงนี้ที่เราจะ cover เพราะว่าเราอยากให้กำลังใจเด็กหกแปดที่กำลังจะเข้ามหาลัยครับ
แล้วเด็กหกแปดฟังรู้เรื่องครับ รู้รู้รู้เรื่องเนาะ
ก็ก็น่าจะได้กำลังใจ
รู้เรื่องแล้ว
อ่าน่าจะได้กำลังใจ
ประมาณนึงครับผม
เฮ้ยผมผมเหมือนไปอ่านในคอมเมนต์เขาก็คอมเมนต์กันดีนะอ่าตอนแรกครับเหมือนจะมีกำลังใจตอนนี้ไม่มีเลยผมเห็นเนี่ย ใช่ไหม อ่าแซวแซวผมขำเดี๋ยวผมขำเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นงานของผู้คุณดีกว่าว่าคุณเนี่ยเริ่มต้นทำ TikTok เนี่ยได้ยังไงนะครับอันนี้ช่องเป็นของใครนะครับ
ช่องเป็นของผมครับผมสร้าง
สร้างเองต้องสร้างตั้งแต่ตอนไหนครับ
Okay.
ช่องสร้างตั้งแต่ผมอยู่ม หก แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมทำเพจ Facebook ครับใช่ครับร้องเพลงตั้งแต่ม
อ๋อ
สาม
อ๋อเรามีแล้วตั้งแต่ม สามแล้วใน Facebook ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเพจทีนี้ม หกเนี่ยมันจะมี TikTok เข้ามาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเราก็เลยได้สร้าง TikTok แล้วก็เล่น TikTok
ใช่ครับใน TikTok มามาจนถึง
อืมอืมแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วเพิ่งมารู้จักกันตอนขึ้นมหาลัยปีหนึ่งนี่แหละครับ
อืมโอเคก็เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันก่อนนะครับอ่าขอเป็นฝั่งเสื้อแดงก่อนเลยแล้วกัน
ได้ครับสวัสดีครับผมภูมิใจนะฮะมาจากช่อง BoRis CQ จากหมาหอนเรคคอร์ดครับ
ครับ โอเคครับคนที่สองครับผม
สวัสดีครับผม BoRis CQ นะครับผมมาจากช่อง BoRis CQ แล้วก็เป็นหัวหน้าของวงหมาหอนเรคคอร์ดครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับผมนรวิทย์ครับ หรือว่าข้องก็น้อยครับ แต่ว่าไม่น้อยอย่างที่คิดนะครับ
เฮ้ย
อ่า
มาจากตัวครับ
อะไรไม่น้อยครับ อ๋อตัวตัวใหญ่
ตัวครับตัว
ใหญ่ใหญ่จริงครับใหญ่จริงครับ
ก็มาจากมหาลัยคอร์ดครับ
โอเคครับ
สำหรับผมก้องกับผมมาจากมหอเรคคอร์ดครับผม
เรามีเรามีท่าหมาหอนไหมแบบท่าหมาหอนเป็น signature ของเรามีไหม
อ่า
เพราะว่าแต่ละคนจะหอนไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อ่าใช่ครับผม
ลองลองดูเลยเอาเรื่องจากเราคนแรก โอเคโอเคเอาคนที่สองคนที่สองมา ไอ้นี่ผมว่าไม่ใช่เสียงหมาหอนละ
น่าจะลิง
หมาเสียงแหลม
มาใช่ไหม
มาเชียงแหลมครับผม
เออเสียงหมาข้างห้องเสียงหมาข้างห้องเออชนมาชนอ่าครับผม
มาโดนรถชน
ไม่ใช่หมาแล้วผมว่าไม่ใช่หมา
มาเปล่า
อันนี้เออหมาป่าอันนี้
มาบาแดดเดียว
อันนี้เป็นยังไงครับ โอเคโอเคโอเคเสียงหมาแต่คนไม่เหมือนกันจริง อะไรที่ทำให้มันเป็นจุดเปลี่ยนของช่องครับที่ทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ดังขึ้นมา
จะเล่าให้ฟังไว้ว่าตอนผมอยู่ม สาม ใช่ไหมครับผม
ครับผม
เริ่มร้องเพลงผมไม่ได้คิดว่าตัวเองร้องเพี้ยนเอาตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้คิดว่าตัวเองร้องเพี้ยนผมเลยเอาคลิปไปลงนะครับผมแล้วพอลงได้หนึ่งคลิปมาถัดมาคนเริ่มมาดูเยอะเริ่มเป็นกระแสแล้วก็เริ่มมีทั้งเม้นต์ให้กำลังใจบ้างแล้วก็มีคอมเมนต์ทางลบบ้างด้วยครับมันก็ไม่ได้ทำให้ผมหยุดหยุดที่จะทำเพราะว่าคิดไว้กับตัวเองว่าทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนคนอื่นแล้วผมก็ตั้งเป้าว่าผมมาอยากทำให้ทุกคนอ่ะที่มาเห็นคลิปมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับผมใช่ครับไม่ได้คิดว่าจะทำให้เพลงเขาเสียหายหรือยังไงถึงคนจะดูไม่ดูแต่ผมมาทำเต็มที่ผมก็ภูมิใจในตัวเองมากๆครับ
โอเคครับก็คือถึงแม้ว่ามันจะเพี้ยนหรืออะไรแต่มันไม่ได้เดือดร้อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ทำเพราะว่ามันเป็นความสุขและเป็นความสนุกของคนดูด้วย
ใช่
อ่าโอเคทีเนี้ยก็คือถ้าพูดอย่างนี้คือจะบอกว่าจุดเปลี่ยนของการทำช่องนี้คือการอ่าร้องเพลงเพี้ยนถูกไหมครับมันเป็นตัวใจใจความหลักเลยไหมที่ทำให้เราได้ทำช่องมา
ครับ ผมมองว่าจุดเปลี่ยนคือแบบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราเนี่ยครับผมใช่ครับแล้วเราก็ทำให้มันดูมีมีสีสันมากขึ้นแบบว่าจากเพลงเศร้าๆทำให้มันขำได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับผมมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของพวกเรา
อืม อ่า
ที่ทำให้แบบคนมาดูพวกเราครับ
เพราะว่าตอนร้องนี่จะมีแบบกีตาร์แล้วก็มันจะเหมือนเป็นเล่นเป็นวงเลยแต่ว่าเป็นส่ไตล์ของพวกเราเนาะอืมอืมโอเคครับแล้วเส้นทางในอนาคตของพวกคุณเนี่ยเอา
ใช ใช่ครับผมใช่ครับใช่
วลิตก่อนแล้วกันความฝันในอนาคตเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไร
ความฝันในอนาคตของผมใช่ไหมครับผมก็อยากทำอยากมีธุรกิจหรือแบบอยากทำให้แบบตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับให้คนติดตามมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันโตไปด้วยกันใช่ครับไม่ได้อยากแบบสำเร็จแค่คนเดียวอยากให้เพื่อนทุกคนที่อยู่ในวงผมอะอยากให้เติบโตไปด้วยกันครับ
ไม่ทิ้งกันว่างั้นเถอะไปพร้อมกันเลยเพราะว่าเติบโตแล้วเราก็ผูกพันเนาะ
ใช่ครับไม่อยากทิ้งกันไม่อยากใช่ครับ ใช่ครับก็ผูกพันกัน
โตไปด้านธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจแบบด้านอินฟลูเอนเซอร์ตรงตรงๆเลยครับ
อืม
หรือว่าเรามีธุรกิจอื่นหรือยังไงไหมครับ
อ๋อธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจใช่ไหมครับผมก็อยากทำเหมือนแบบเหมือนขายของออนไลน์ด้วยครับในอนาคตคิดไว้
อืมเราทำพ่วงกันไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับควบคู่กันไป
เป็นงานในอนาคตแล้วตอนนี้เรามีความฝันไหมครับหรือว่าไปด้วยกันเลย
โอ้ย ยังไม่มีแผนเลยครับน่าจะใช้ชีวิตเหมือนวันต่อวันมากกว่า
ยังยังไม่มีแผนใช่ไหม อ๋อยังยังไม่ได้คิดแล้วแล้วอันนี้เราอยู่กันปีไหนแล้วนะครับ
ใช่ครับ อยู่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งกันเนาะโอเคยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
ใช่ครับพี่
อีกเยอะครับ
ไม่ต้องรีบมากเนาะ
ใช่ครับ
ค่อยๆใช้ครับ
แล้วก็ใช้ไป
ไม่ใช่
ตอนกลางคืนนี้กินเหล้าไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เอาไม่
ไม่กินแล้ว
ไม่
กินเหล้า
ครับแก๊งนี้ไม่กินครับผม
ไม่กินเหล้าครับทั้งแก๊ง
อะไรนะมีมีบ้างครับ
แก๊งนี้ไม่กินเหล้าครับ
เอาแกงนี้ไม่กินเหล้า
เออ
คนรักษาศีลห้า
ไอ้ยกินอันนั้นหรือเปล่ากินเฉาก๊วยหรือเปล่า
เอ้ยเฉาก๊วย
เอาเอา
ฝากเฉาก๊วยหมาหอนที่สำนักวิทย์นะครับสำนักวิทย์คือให้พื้นที่พวกเรามาขายเฉาก๊วยนะครับฝากด้วยนะครับเฉาก๊วยหมาหอน
เฉาก๊วยก็เฉาก๊วย
เราเราขายอยู่ที่ไหนนะหรือว่าเอามาขาย
ส่วนมากเป็นแบบมหาลัยเปิดบูธแล้วก็ไปขายอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ได้ขายเป็นประจำ
งานอีเวนต์เนาะ
อ่างานอีเวนต์ส่วนมาก
งานอีเวนต์
เป็นงานอีเวนต์แล้วมีมีค่าใช้จ่ายไหมครับในการตั้งบูธหรือว่าฟรีบูธฟรี
เป็นอีเวนต์ บูธฟรีครับเป็นทางของมหาวิทยาลัยเขา
ฟรีครับ
อ๋อดีดีเลยดีเลยในอนาคตถ้ามันมีอะไรที่เติบโตขึ้นเราอาจจะกลายเป็นสตูดิโอไหมมองมอง
ตั้งให้ อ่า
ครับก็ประมาณ
อย่างนี้มอง
ใช่ประมาณนั้นครับ
นั้น
เราก็จะดึงเพื่อนๆเรามานี่เนาะใช่ไหมก็เฮ้ยผมมีคำถามเนี่ยคำถามนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
อันเนี้ย
ครับ
สิ่งแรกที่คุณทำเมื่อตื่นนอนคืออะไรครับ
โอ้ยผมอ่ะจับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์
แต่ตอนผมตื่นผมผมไม่จับโทรศัพท์นะ
พี่ทำอะไร
ผมจับอย่างอื่นดิ
เฮ้ย
จับอะไรครับ
ไม่ใช่เอาไม่มีไม่มีอะไรหรอกเราข้ามมุกดีกว่าเราข้ามมุกดีกว่า
ได้ครับ
แล้วบุรีครับตื่นมาทำอะไรครับไอ
ตื่นมาก็
จับโทรศัพท์ไปแล้วนะไม่เอา เราเล่นเราเล่น
ตื่นมาผมก็อาบน้ำแล้วก็ไปวิ่งครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยออกกำลังกายช่วงเช้าครับผมใช่ครับ
ออกกำลังกายช่วงเช้า
ครับผมก็ตื่นมาก็จับเลยครับจับจับตาแล้วก็หลับลง
เฮ้ย
ฮะ
เอางี้ติดศูนย์ไหมเนี่ยติด เอฟ ไหมเนี่ย
ก็ติดติดเอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรครับ
ไอ้เย็น
เอเย่น
เอเย็นไปแล้วเออโอเคโอเคเอาไปต่อไปครับ
ครับผมตื่นเช้ามาก็ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
อ่ะ
ไปหาทานทานกันดี นึกถึงนึกถึงว่ามี ว่ามีใจที่มีเกี้ยว
นึกถึงเจ้าโอ้ยเจ้า
เฉากล้วยเฉากล้วยเฉากล้วยหมาหอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่ใช่เหรอเอามีมีได้
อ่า
เออได้ได้
หมายถึงว่าขายของ
ครับผม
โอเคครับโอเคเดี๋ยวมีอีกคำถามหนึ่งคำถามนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวถ้าคุณต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับคุณจะเป็นใครและทำไม
ผมจะเป็น The Flash
เอ้ยทำไมอ่ะ
ผมอยากวิ่งเร็ว
แค่นั้นเหรอ
แล้วก็เห็นภาพ slow motion ผมสามารถหลบซ้ายหลบหน้าหลังได้
เฮ้ย
เอ้ยแต่ถ้าเป็น The Flash ก็ดีนะสมมุติว่าผมต้องไปแบบไปรับของอะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบส่งของส่งยาอย่างเงี้ย
ส่งยายาไหมอ๋อ
ยาพาราพาราเป็นไข้
ผมก็ส่งยาเหมือนกันนะ
เฮ้ยยาอะไร
ยาคู
ได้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 อยากรู้อยากรู้เอาโอเคครับคุณต่อไปครับผมอยากจะเป็นอะไร
ผมอยากเป็นเอ่อ Doctor Strange ครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะอยากหายตัวได้ครับผม
ฮะ
เฮ้ยผมว่าผมว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละหายตัวไปทำอะไรวะ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องซื้อหายตัว
เอ้ยไม่เอางี้ก่อนประเด็นคือหายตัวทำไม เราจะเป็นทำอะไรหรือเปล่าทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อยากหายตัวครับเพราะว่าอยู่แบบนี้มันก็ไม่มีตัวตนในสายตาเธออยู่แล้ว
เจ็บเฉยเลยเจ็บเฉยต่อไปครับ เดี๋ยวคนที่สี่ก็เตรียมไว้เอาแบบคนสุดท้ายต้องขำสุด
อ่า
เราเล่นเราเล่นเรา เอาครับ
อยากแก้เลย
ผมเหรอครับอ่าผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนครับเพราะว่าสไปสไปเดอร์แมนชอบทำอย่างนี้ครับ
เฮ้ยทำไม พี่อยากเป็นสไปเดอร์ ก็คือทำอย่างนี้ใส่เธอบ้างเถอะอ่านี่มาหวานหวาน โอเคครับ
ผมก็อยากเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันครับ
ทำไมครับทำไมอ่ะ
ที่ดึงเธอไปได้ แต่ไม่สามารถดึงใจเธอได้ครับ
ดึงแต่ร่างกายไม่ได้ แต่ดึงใจไม่ได้
ใช่ครับผมดึงแต่ร่างกายได้ครับ
เจ็บเหมือนกันเจ็บมากเลย โอเคโอเค
ครับก็อยากฝากให้ผู้ชมก็เปิดใจรับฟังพวกเรานะครับเพลงร้องเราพวกเราจะร้องเพลงลงช่องหมาหอนนะครับฝากวงหมาหอนพวกเราด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการรับชมขอบคุณมากครับ
ฝากเฉาก๊วยสำนักวิทย์นะครับสำนักวิทย์เขาอาจจะเป็นมีพื้นที่ให้เรามาขายเฉาก๊วยก็อย่าลืมฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะครับเฉาก๊วยหมาหอน
หมาหอนครับ
ครับหอนหอนปิดท้ายสักนิดนึงครับ
หนึ่งสอง
สาม โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับครับขอบคุณครับ